ดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปสำรวจโลกของเครื่องมือกับแพลตฟอร์มที่ช่วยสร้างทักษะสำคัญสำคัญในยุคดิจิทัลกันนะคะ มีตั้งแต่ระดับโลกเลยอย่าง code.org อันนี้จะเน้นสอนให้เราสร้างเทคโนโลยี ไปจนถึงแพลตฟอร์มในบ้านเราอย่าง Think Digital อันนี้จะมุ่งสอนวิธีอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีมากกว่าค่ะ แบบว่าให้อยู่อย่างปลอดภัยเข้าใจมันจริง ๆ มาดูกันค่ะว่าแต่ละที่มีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
ครับ ก็น่าจะเป็นการเดินทางที่น่าสนใจมากครับ เพราะทักษะพวกนี้มันจำเป็นขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคแล้วนะครับ แต่เป็นเรื่องการใช้ชีวิตในโลกที่มันแบบเชื่อมต่อกันตลอดเวลาแบบนี้ด้วย
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะคะ ก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ มีทั้งเว็บไซต์ code.org เอง เว็บไซต์ Think Digital ของไทยเรา แล้วก็มีข้อสังเกตเล็กๆ จาก Canva ด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อหาจาก Coding Thailand อีกแพลตฟอร์มหนึ่งของไทย เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากทำความเข้าใจค่ะว่าแต่ละที่เขามีอะไรให้เราเรียนรู้ได้บ้าง โดยเฉพาะ code.org กับ Think Digital ที่เราจะคุยกันเยอะหน่อยวันนี้ค่ะ .org นี่เขาเป็นองค์กรแบบไม่แสวงผลกำไรนะคะ พันธกิจเขาชัดเจนมาก แล้วก็ยิ่งใหญ่มากด้วย คืออยากให้นักเรียนทุกคนเลยนะ ในทุกโรงเรียน มีโอกาสได้เรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์ หรือที่เรียกสั้นๆว่า CS นะคะ ตัวเลขผู้ใช้งานเขาก็ไม่ธรรมดาเลยค่ะ นักเรียนใช้กว่า 102 ล้านคน แล้วก็คุณครูอีก 3 ล้านคนทั่วโลกเลยนะคะ
ครับ ความมุ่งมั่นที่จะลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาด้านนี้นี่เป็นอะไรที่น่าชื่นชมมากนะครับ ยิ่งในยุคที่ใครๆ ก็พูดเรื่อง AI เรื่องทักษะดิจิทัลเนี่ย การทำให้เด็กๆ เข้าถึงการเรียนรู้ CS ได้ง่าย ๆ โดยไม่ติดเรื่องแบบว่าค่าใช้จ่าย หรือสถานที่ตั้งโรงเรียนอะไรแบบนี้ มันสร้างผลกระทบเชิงบวกได้เยอะมากจริง ๆ ครับ
แล้วสิ่งที่ code.org เขามีให้เรามีอะไรบ้างคะ อย่างแรกเลยนะคะ คือหลักสูตร CS ค่ะ ครอบคลุมตั้งแต่ชั้นประถมไปจนถึงมัธยมปลายเลย ที่สำคัญคือฟรีค่ะ ฟรีทั้งหมดเลย แล้วหลักสูตรเขาก็อิงตามมาตรฐานสากลด้วยนะคะ เขาบอกว่าเป็นหลักสูตร CS ที่ใช้กันแพร่หลายที่สุดในอเมริกาเลย มีห้องเรียนใช้หลักสูตรนี้กว่า 2 ล้านห้องแน่ค่ะ
การที่หลักสูตรมันทั้งฟรี แล้วก็มีคุณภาพตามมาตรฐานสากลเนี่ยแหละครับ ผมว่าเป็น game changer เลยนะ มันทำให้โรงเรียนหรือเขตพื้นที่ที่อาจจะมีงบประมาณจำกัด สามารถเอาการสอน CS ดีๆเนี่ยไปให้ถึงเด็กๆ ได้จริง
แต่ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าหลักสูตรที่ส่วนใหญ่พัฒนาจากบริบทของอเมริกานะคะ พอนำมาใช้ในประเทศอื่น ๆ อย่างบ้านเราเอง มันจะเข้ากับวัฒนธรรมการเรียนรู้ หรือว่าจะตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะของเด็กไทยได้มากน้อยแค่ไหน อาจจะต้องมีการปรับประยุกต์กันพอสมควรเหมือนกันนะคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ คือเรื่องการปรับให้เข้ากับบริบทท้องถิ่น หรือ localization เนี่ย มันสำคัญเสมอเลยครับ ทั้งภาษา ทั้งวัฒนธรรม แต่ผมว่าจุดแข็งของ code.org อย่างหนึ่งคือ โครงสร้างหลักสูตรเขาค่อนข้างยืดหยุ่นนะ แล้วเขาก็ให้ความสำคัญกับการสนับสนุนคุณครูมากๆด้วย ซึ่งตรงนี้น่าจะช่วยให้ครูเอาไปปรับใช้ได้ง่ายขึ้นครับ
อ๋อ พูดถึงคุณครู เขาก็มีโปรแกรมพัฒนาวิชาชีพ หรือ professional learning ให้ด้วยนะคะ ครอบคลุมครูทุกระดับเลย ตั้งแต่คนที่เพิ่งเริ่มสอน CS ไปจนถึงครูที่มีประสบการณ์แล้วก็มีค่ะ มีคำพูดของคุณครูท่านหนึ่ง ชื่อ Jennifer Douglas เขาเล่าว่าปีแรกที่โรงเรียนเขาเปิดสอนวิชา AP CS Principles นะคะ อันนี้เป็นหลักสูตร CS ขั้นสูงของอเมริกาเขา คือทั้งครูทั้งนักเรียนสนุกกันมากเลย ส่วนหนึ่งก็เพราะได้การสนับสนุนจาก code.org เนี่ยแหละค่ะ
การลงทุนกับการพัฒนาครูเนี่ยสำคัญไม่แพ้การพัฒนาหลักสูตรเลยนะครับ จริง ๆ แล้ว เพราะครูคือหัวใจสำคัญเลยที่จะทำให้การเรียนรู้มันเกิดขึ้นจริงในห้องเรียน การมีเครื่องมือที่ดี มีการอบรมที่ชัดเจน แล้วก็มีเครือข่ายให้แลกเปลี่ยนกันเนี่ย มันช่วยให้ครูมั่นใจขึ้นเยอะ แล้วก็สอนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นจริง ๆ ครับ
แล้วก็มีอีกเรื่องที่ว้าวมากในยุคนี้เลยคือ เขามีหลักสูตรกับเครื่องมือเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์หรือ AI สำหรับห้องเรียนด้วยนะคะ เพื่อให้นักเรียนเริ่มเข้าใจ แล้วก็แบบว่าได้ลองสำรวจเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนโลกเร็วมากๆตอนนี้
การที่ code.org เอาเรื่อง AI เข้ามาสอนตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย ผมว่ามองได้หลายมุมเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เตรียมให้เด็กใช้ AI เป็นเท่านั้นนะ แต่มันคือการปลูกฝังวิธีคิดหรือ mindset ที่มันสอดคล้องกับยุค AI มากกว่า ซึ่งอันเนี้ยอาจจะสำคัญแล้วก็ยั่งยืนกว่าการเรียนรู้แค่ภาษา programming ภาษาใดภาษาหนึ่งด้วยซ้ำไป เหมือนเป็นการสร้างความเข้าใจพื้นฐานก่อน ว่า AI มันทำงานยังไง มีข้อจำกัดอะไรบ้าง แล้วมันส่งผลกระทบต่อสังคมยังไง
สำหรับหน่วยงานการศึกษาใหญ่ ๆ อย่างเขตพื้นที่การศึกษา หรือที่เขาเรียกว่า District Program นะคะ ก็สามารถร่วมมือกับ code.org ได้โดยตรงเลย แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ เขาพร้อมสนับสนุนทรัพยากรเพื่อช่วยขยายการสอน CS ในพื้นที่นั้น ๆ เลยค่ะ
อันนี้คือการทำงานเชิงระบบแล้วนะครับ ที่พยายามสร้างการเปลี่ยนแปลงในภาพใหญ่ ไม่ใช่แค่ระดับห้องเรียนอย่างเดียว ซึ่งก็น่าจะสร้างผลกระทบได้ยั่งยืนกว่าด้วยครับ
และด้วยความที่เขาเป็นองค์กรไม่แสวงผลกำไรนะคะ เขาก็เปิดรับการสนับสนุนหลายรูปแบบเลย ทั้งบริจาคเป็นพันธมิตรหรือช่วยขับเคลื่อนนโยบาย ซึ่งก็มีบริษัทเทคใหญ่ ๆ มูลนิธิ แล้วก็ผู้สนับสนุนจากทั่วโลกให้การสนับสนุนเยอะมากๆเลยค่ะ
ครับ การที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรชั้นนำพวกนี้ ก็เหมือนเป็นเครื่องยืนยันความน่าเชื่อถือ และก็ผลลัพธ์ที่ code.org เขาสร้างขึ้นมาได้เป็นอย่างดีเลยครับ
การเข้าถึงฟรีนี่เป็นจุดแข็งมาก ๆ ของ code.org เลยนะคะ แต่ทีนี้พอเราหันมามองในบริบทของไทยเราเองนะคะ ความท้าทายมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องสร้างโค้ดอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตในโลกดิจิทัลให้เป็น ให้ปลอดภัยด้วย ซึ่งก็นำเรามาสู่แพลตฟอร์มของไทยอย่าง Think Digital นี่แหละค่ะ
อ๋อ น่าสนใจครับ แสดงว่า Think Digital นี่เขามีจุดเน้นที่ต่างออกไปจาก code.org ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ Think Digital เนี่ยเขาโฟกัสไปที่ความเป็นพลเมืองดิจิทัล หรือ Digital Citizenship โดยตรงเลย เป้าหมายเขาคืออยากช่วยให้เยาวชนไทยเราเนี่ยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างปลอดภัย รู้เท่าทัน แล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้น ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆนะคะ คือ code.org สอนสร้าง ส่วน Think Digital จะสอนอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีอย่างฉลาดฉลาดอะค่ะ
ตอนนี้มันครอบคลุมหลายมิติมากเลยนะครับ ในโลกที่เส้นแบ่งระหว่างออนไลน์กับออฟไลน์มันแทบจะไม่มีแล้วเนี่ย การมีแค่ทักษะทางเทคนิคอย่างเดียวมันไม่พอจริง ๆ นะครับ ต้องเข้าใจผลกระทบของการกระทำของตัวเองในโลกดิจิทัลด้วย แล้วก็ต้องรู้วิธีปฏิบัติตัวให้เหมาะสมด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ แล้ว Think Digital เขาก็ list ทักษะสำคัญของการเป็นพลเมืองดิจิทัลออกมาเป็น 8 ด้านที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ คือมี 1. Digital Identity หรืออัตลักษณ์ดิจิทัล อันนี้คือการเข้าใจและจัดการตัวตนออนไลน์ของเรา 2. Digital Use การใช้งานดิจิทัล คือใช้เวลาหน้าจอให้สมดุล มีประโยชน์ 3. Digital Safety ความปลอดภัยดิจิทัล การรับมือกับความเสี่ยงภัยออนไลน์ต่างๆ 4. Digital Security การรักษาความมั่นคงปลอดภัยดิจิทัล พวกการปกป้องข้อมูล ปกป้องอุปกรณ์ 5. Digital Emotional Intelligence ความฉลาดทางอารมณ์ดิจิทัล อันนี้คือการเข้าใจ เห็นอกเห็นใจ แล้วก็จัดการอารมณ์ในโลกออนไลน์ 6. Digital Communication การสื่อสารดิจิทัล สื่อสารยังไงให้มีประสิทธิภาพ ให้สร้างสรรค์ 7. Digital Literacy การรู้เท่าทันสื่อดิจิทัล การวิเคราะห์ ประเมิน สร้างสื่ออย่างมีวิจารณญาณ และ 8. Digital Rights สิทธิพลเมืองดิจิทัลค่ะ การเข้าใจสิทธิและความรับผิดชอบของเราในโลกออนไลน์
อื้อหือทักษะทั้ง 8 ด้านเนี้ยผมว่ามันสะท้อนความท้าทายและความจำเป็นของยุคนี้ได้ดีมาก ๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งDigital Emotional Intelligence หรือความฉลาดทางอารมณ์ดิจิทัลเนี่ย ในยุคที่การปะทะทางความคิดเห็นมันเกิดขึ้นง่ายมาก ๆ ในโลกออนไลน์ การมีเห็นอกเห็นใจ เข้าใจมุมมองคนอื่น แล้วก็สื่อสารอย่างสร้างสรรค์เนี่ยโหกลายเป็นทักษะที่สำคัญมาก ๆ หรืออย่าง Digital Literacy การรู้เท่าทันสื่อ ในทะเลข้อมูลข่าวสารที่มันมีทั้งจริงทั้งลวงปนกันไปหมดเนี่ย ทักษะนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเสริมแล้วนะครับ มันเป็นทักษะจำเป็นเพื่อการตัดสินใจการใช้ชีวิตเลยทีเดียว
จริงด้วยค่ะ เรื่อง Digital Emotional Intelligence นี่สำคัญจริง ๆ นะคะ บางทีเห็นประเด็นถกเถียงในเน็ตเราก็อดคิดไม่ได้เหมือนกันว่า ถ้าเราสื่อสารกันด้วยความเข้าใจมากขึ้น ลดอคติลงหน่อย บางทีสถานการณ์อาจจะดีกว่านี้เยอะเลย หรือเรื่อง Digital Use การบริหารเวลาหน้าจอ อันนี้ก็ใกล้ตัวมากเลยค่ะ บางทีเราทำงานเพลินๆ ก็ลืมพักลืมสมดุลไปเหมือนกัน
ดิจิทัลเขามีวิธีนำเสนอเนื้อหาพวกนี้ยังไงให้น่าสนใจบ้างครับ
เขามีการนำองค์ประกอบของเกม หรือที่เรียกว่า gamification นะคะเข้ามาใช้เยอะมากเลย อย่างเช่นมีแบบทดสอบสนุกๆ ชื่อ คุณเป็นใครในโลกดิจิทัลให้ลองเล่นดู มีมินิเกม สอดแทรกความรู้อย่างเช่น เกมฝึกตั้งรหัสผ่านให้ปลอดภัยยังไง แล้วก็มีระบบสะสมตัวละครหรือการ์ด มีมากกว่า 10 แบบเลยค่ะ ได้จากการเรียนรู้หรือทำกิจกรรมต่างๆ
อ๋อ การใช้ Gamification หรือกลไกแบบเกมนี่เอง เช่นการให้รางวัล การสะสมแต้ม การแข่งขันเล็กๆ น้อยๆ มันเป็นกลยุทธ์ที่มักจะได้ผลดีนะครับในการสร้างแรงจูงใจ โดยเฉพาะกับผู้เรียนรุ่นใหม่ๆ ทำให้การเรียนรู้เรื่องที่บางทีอาจจะดูแบบว่าน่าเบื่อนิดหน่อย กลายเป็นเรื่องสนุกแล้วก็ท้าทายมากขึ้น
แต่ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าการเน้น Gamification มาก ๆ เนี่ย มันจะทำให้การเรียนรู้กลายเป็นแค่การเล่นเกม เพื่อเก็บแต้มเก็บของรางวัลหรือเปล่า แล้วเด็กๆ จะเชื่อมโยงเนื้อหาเข้ากับสถานการณ์จริงในชีวิตได้ลึกซึ้งแค่ไหน หรือจะมองว่าแค่เรียนให้ผ่านเกณฑ์ในเกมก็พอแล้ว
เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาเลยครับ คือ Gamification เนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพนะ แต่ก็ต้องออกแบบอย่างระมัดระวังเหมือนกัน เป้าหมายควรจะเป็นการใช้เกมเพื่อส่งเสริมความเข้าใจในเนื้อหา ไม่ใช่ให้เกมมันมากลบเนื้อหาไปซะหมด ความสมดุลระหว่างความสนุกกับการเรียนรู้จริง ๆ เนี่ยสำคัญมากครับ
นอกจากเกมแล้วเขาก็มีบทเรียน แล้วก็แบบประเมินสำหรับ 8 ทักษะด้วยนะคะ พอเรียนครบก็มีประกาศนียบัตรให้ด้วย ส่วนสำหรับคุณครูก็มีสื่อการสอนเป็นใบงานให้ดาวน์โหลดไปปรับใช้ได้เลยค่ะ
การมีสื่อสำเร็จรูปให้ครูเอาไปปรับใช้ได้เลยนี่ก็ดีนะครับ ช่วยลดภาระครูแล้วก็ทำให้เนื้อหาสำคัญสำคัญพวกนี้ถูกนำไปขยายผลในห้องเรียนได้ง่ายขึ้นด้วย
Think Digital เขายังร่วมมือกับ Code Venture ด้วยนะคะ อันนี้เป็นแพลตฟอร์มสอน CS สำหรับเด็กเหมือนกัน มีส่วนลดพิเศษให้โรงเรียนที่สนใจผ่านทาง Think Digital ได้ด้วย ส่วนเรื่องสถิติผู้ใช้งานนะคะ แม้ว่าหน้าเว็บที่เราเห็นข้อมูลมาเนี่ย จะยังไม่แสดงตัวเลขชัดเจน คือมันขึ้นว่า 0K+ นะคะ แต่เขาก็ระบุว่ามีการติดตามข้อมูลผู้ใช้จำนวนใบประกาศ ยอดดาวน์โหลด แล้วก็ความพึงพอใจอยู่ค่ะ
การร่วมมือกันระหว่างแพลตฟอร์มแบบนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ มันแสดงให้เห็นว่าทักษะการเขียนโค้ดจาก Code Venture ผ่านความร่วมมือกับทักษะการเป็นพลเมืองดิจิทัลจาก Think Digital เนี่ย มันควรจะพัฒนาไปคู่กัน ถึงแม้ว่าจุดเน้นหลักของ 2 แพลตฟอร์มที่เราคุยกันวันนี้คือ code.org กับ Think Digital เนี่ยจะแตกต่างกันชัดเจนก็ตาม
ใช่ค่ะ นอกจาก 2 แพลตฟอร์มนี้แล้วก็มี Coding Thailand อีกที่หนึ่งในไทยที่น่าสนใจนะคะ สโลแกนเขาคือ เรียนวิธีคิดผ่านวิธีโค้ด ก็เน้นส่งเสริมวิชาวิทยาการคำนวณโดยตรงเลย ซึ่งเขาก็มีทรัพยากรหลากหลายเหมือนกันค่ะ ทั้งส่วนเนื้อหาพลเมืองดิจิทัล มินิเกม สื่อการสอนแล้วก็มีห้องสมุดดิจิทัลด้วย ก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในระบบนิเวศการเรียนรู้ของไทยเราค่ะ
เท่ากับว่าตอนนี้ผู้เรียนครูหรือผู้ปกครองนี้มีตัวเลือกและก็ทรัพยากรที่หลากหลายขึ้นมากเลยนะครับ ทั้งจากระดับโลกที่เน้น CS พื้นฐานแข็งๆ แล้วก็แพลตฟอร์มไทยที่เน้นทักษะการอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีอย่างปลอดภัย รู้เท่าทัน รวมถึงทักษะการคิดเชิงคำนวณด้วย
ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นเล็ก ๆ ที่น่าสนใจจากข้อมูลของ Canva ที่เราเห็นนะคะ คือเรื่องข้อกำหนดทางเทคนิค บางทีเครื่องมือออนไลน์ดีๆ เนี่ยก็ต้องการเบราว์เซอร์เวอร์ชันล่าสุดเหมือนกัน เช่น Chrome Firefox Safari Edge รุ่นใหม่ๆ หน่อย เพื่อให้มันทำงานได้เต็มที่ อันนี้ก็เป็นข้อเตือนใจเหมือนกันนะคะว่า บางทีอุปสรรคในการเข้าถึงการเรียนรู้ออนไลน์เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องอุปกรณ์หรืออินเทอร์เน็ตเสมอไป แต่เป็นเรื่องซอฟต์แวร์พื้นฐานง่าย ๆ นี่เองก็ได้ค่ะ
ประเด็นนี้สะท้อนว่าคำว่าการเข้าถึงหรือ access ในยุคดิจิทัลนี่ มันมีความหมายกว้างกว่าแค่การมีเครื่องมือนะครับ แต่มันรวมถึงความพร้อมของระบบนิเวศรอบๆ ตัวผู้เรียนด้วย
เอาละค่ะ เราก็สำรวจกันมาพอสมควรแล้ว สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราบ้างคะ ถ้ามองภาพรวมนะคะ code.org เนี่ยจะโดดเด่นเรื่องการวางรากฐานวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่ฟรี มีมาตรฐานระดับโลก แล้วก็สนับสนุนครูอย่างจริงจังเลย เป็นการสร้างผู้สร้างเทคโนโลยีเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับ ในขณะที่ Think Digital ก็เข้ามาเติมเต็มในส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการสร้างผู้ใช้เทคโนโลยีที่มีความรับผิดชอบ หรือที่เราเรียกว่าพลเมืองดิจิทัลนั่นแหละครับ โดยใช้แนวทางที่เข้าถึงง่ายอย่าง Gamification ในบริบทของไทยเรา
และ Coding Thailand ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของภาพจิ๊กซอว์นะคะ ที่ช่วยเสริมสร้างทักษะการคิดเชิงคำนวณ แล้วก็ทักษะดิจิตอลในประเทศไทยเราค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจคือแพลตฟอร์มเหล่านี้จริง ๆ แล้วมันไม่ได้แข่งกันนะ แต่มันส่งเสริมซึ่งกันและกันมากกว่า ทักษะทางเทคนิคจาก code.org หรือ Coding Thailand เนี่ย มันจะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นเมื่อมาพร้อมกับความเข้าใจและความรับผิดชอบ ที่ Think Digital หรือส่วนพลเมืองดิจิทัลของ Coding Thailand พยายามสร้างขึ้น การมีทรัพยากรฟรีหรือที่เข้าถึงง่าย ๆ ควบคู่ไปกับการสนับสนุนครูเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลย ที่จะช่วยเตรียมคนรุ่นใหม่ให้พร้อมรับมือกับโลก ที่เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจริง ๆ ครับ
ค่ะ สรุปได้ว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ ที่กำลังมองหาเครื่องมือแหล่งเรียนรู้ หรือว่าแนวทางในการพัฒนาทักษะด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ แล้วก็ความฉลาดทางดิจิทัลเนี่ยแพลตฟอร์มที่เราคุยกันวันนี้ก็มีแง่มุม แล้วก็ทางเลือกที่น่าสนใจให้ลองพิจารณาปรับใช้กันดูค่ะ
ครับ และในขณะที่เราให้ความสำคัญกับการเรียนรู้วิธีเขียนโค้ด หรือวิธีใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยเนี่ย ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงครับว่า นอกเหนือจากทักษะ how to เหล่านี้แล้วเนี่ย มันมีมิติทางจริยธรรม ความคิดเชิงวิพากษ์หรือทักษะเชิงสังคมและอารมณ์อะไรอีกบ้าง ที่เราต้องเตรียมพร้อมให้กับผู้เรียนในยุคที่ AI กำลังเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ การคิดถึงผลกระทบ การตั้งคำถามถึงความเหมาะสม แล้วก็การตัดสินใจอย่างมีคุณธรรมเมื่อต้องทำงานร่วมกับเทคโนโลยีเนี่ย อาจจะเป็นทักษะที่ จำเป็นอย่างยิ่งยวดในอนาคตอันใกล้นี้ก็ได้นะครับ
เป็นคำถามที่เปิดมุมมองแล้วก็ชวนให้คิดต่อยอดไปได้อีกมากจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้การสำรวจของเราก็เน้นเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลที่ได้รับมาเป็นหลักนะคะ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ในการนำไปพิจารณาต่อยอดกันต่อไปค่ะ